สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาจารย์มดบางแพเล่าผี Channel ของมันต้องใช้ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ เกิดขึ้นเมื่อสามเดือนที่ผ่านมา เรื่องมีอยู่ว่า ผมเป็นคนทำงานดึกครับ จะเลิกงานก็ทีก็ตีหนึ่งตีสองเข้าไปแล้ว ปกติแล้วก็กลับบ้านไม่ค่อยตรงเวลาสักเท่าไหร่ ตีสามบ้าง ตีสี่บ้าง เพราะเวลาเลิกงาน ผมมักจะไปตระเวนที่นั่นที่นี่ ก่อนจะกลับบ้านเสมอ บ้านเช่าของผมอยู่เข้าไปในซอยลึก ทางเข้าก็เปลี่ยวอยู่พอสมควร แต่ผมไม่ค่อยกลัว เพราะเดินกลับทุกวันจนชินไปเสียแล้ว แต่มีอยู่คืนหนึ่ง ผมก็เลิกงานกลับบ้านตรงเวลา ตอนนั้นเวลาประมาณเที่ยงคืน เกือบจะตีหนึ่งแล้ว ผมก็เดินกลับเข้ามาในซอยคนเดียว ขออธิบายลักษณะของบ้านเช่าหน่อยนะครับ บ้านที่ผมเช่าอยู่จะมีลานกว้าง เป็นพื้นที่ให้จอดรถยนต์ เวลาจอดก็จะจอดติดกันเป็นแนว และจะเว้นที่ว่างตรงกลางเพื่อเป็นทางเดินเอาไว้ แต่วันนี้มันแปลกมากครับ มีรถอยู่สองคัน เป็นรถกระบะคันหนึ่ง กับรถเก๋งอีกคันหนึ่ง จอดปิดทางเข้าออกของห้องเช่าครับ ผมคิดเอาเองในใจว่าสองคนนี้คงมักง่ายแน่ๆ ผมตัดสินใจเดินแทรกข้างรถไป ในขณะที่กำลังจะเดินผ่านตัวรถนั้น กระเป๋าเป้ที่ผมสะพายอยู่ ก็ดันไปเกี่ยวกับกระจกมองข้างทางฝั่งซ้าย ผมก็เลยหันหลังกลับไป เพื่อจะดึงกระเป๋าเป้นั้นออก แต่พอหันกลับไป ผมถึงกับต้องผงะ ผมเห็นมือคนครับ มีมือคนอยู่ในรถ เอามือแปะไว้ที่กระจกด้านใน และมือนั้นก็ค่อยๆรูดลงช้าๆ ตรงกระจกข้าง แล้วก็หายไป นาทีนั้นผมสะดุ้งเฮือก และเห็นเป็นรอยห้านิ้วติดเป็นฝ้าอยู่ที่กระจกอย่างชัดเจน ผมตัดสินใจรีบวิ่งเข้าไปในห้องเช่า ไขกุญแจแล้วเข้าห้องไปทันที นอนคิดวกวนทั้งคืนว่าสิ่งที่ผมเห็นนั้นมันคืออะไรกันแน่ เช้าวันรุ่งขึ้นซึ่งเป็นวันหยุด ผมตื่นขึ้นมาประมาณสิบโมง อาบน้ำแปรงฟันเสร็จ ผมก็ออกไปซื้อข้าวที่หน้าห้องเช่า ผมยังสงสัยเรื่องเมื่อคืนนี้อยู่ แม้เวลานี้จะเป็นกลางวัน แต่ในใจผมก็ยังกลัวๆอยู่ จังหวะนั้นเองเจ้าของรถเก๋งคันที่ผมเจอเรื่องแปลกๆเมื่อคืนนี้เขาก็ลงมาทำความสะอาดรถคันนั้นพอดี ผมมองเขาด้วยความสงสัย ชายเจ้าของรถเขาเอาไม้กวาดแหย่เข้าไปกวาดในรถครับ และสิ่งที่ผมเห็นมันเหมือนกระจุกผมยาวๆเยอะมาก เหมือนผมตั้งใจดูเกินไปหรือเปล่าจนชายคนนั้นหันหน้ามามองผม ผมจึงหลบสายตาเขา แล้วเหตุการณ์ในวันนั้นก็ผ่านพ้นไป จนมาคืนที่สองครับ คืนนั้นผมกลับบ้านมาเกือบจะตีสาม พอเข้าซอยมาผมก็เริ่มรู้สึกกลัว ขณะที่เดินอยู่ ผมก็เห็นรถที่จอดกันเป็นแนวตามปกติ แต่ว่ารถเก๋งคันเมื่อคืนนี้ กลับมีสิ่งหนึ่งที่ดูแปลกออกไปจากรถคันที่จอดอยู่ทั้งหมด นั่นคือทุกคันจอดเป็นแนวเรียงเหมือนกันทั้งหมดก็จริง แต่ท้ายรถคันนี้กลับโผล่ออกมาตั้งครึ่งคัน ลักษณะเหมือนกับว่าตอนที่จอดนั้นเดินหน้าไม่สุด ทำให้ท้ายรถคันนี้ยื่นออกมาจากแนว ผมเห็นแต่ไกลก็รู้สึกไม่ค่อยจะดีนัก แต่ก็ข่มความกลัวไว้ ครั้งนี้ผมเลือกที่จะเดินเข้าที่พักโดยผ่านทางด้านหน้าของรถคันนี้ ตอนที่กำลังจะเดินผ่านหน้ารถเก๋งคันนี้ไป ผมก็ต้องตกใจประหลาดใจ ทั้งๆที่ด้านหลังของรถนั้นเหลื่อมออกมา แต่ด้านหน้าของรถมันดันจอดเป็นแนวเท่ากับคนอื่นๆผมเห็นแล้วก็งง เลยตัดสินใจเดินย้อนกลับไปทางด้านหลังใหม่ ปรากฏว่าท้ายรถที่มันเหลื่อมออกมาเมื่อสักครู่มันไม่มีแล้วครับ กลายเป็นแนวเท่ากันหมด ตอนนั้นใจผมเต้นโครมครามยอมรับเลยว่ากลัวมากๆเลยรีบเดินเข้าที่พัก ขณะที่กำลังจะเดินผ่านหน้ารถเก๋งคันนั้น ผมก็ต้องสะดุ้งสุดตัว ผมเห็นหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถ สายตาเขานั่งมองกระจกมองหลังและเอามีดหรือกรรไกรไม่ทราบกำลังตัดผมของตัวเองอยู่ ผมเห็นอย่างนั้นก็รู้เลยว่าไม่ใช่คนแน่ๆ เพราะใบหน้าของเธอนั้นขาวโพลนไม่มีตาไม่มีปาก ภาพเบื้องหน้าปรากฏให้ผมเห็นอย่างชัดเจน ผมขนลุกซู่ขาแข้งก้าวไม่ออก ผมยืนช็อกอยู่อย่างนั้นแล้วก็ร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว เพียงเสี้ยววินาทีที่หลุดจากภวังค์ผมก็โจรพรวดออกมาจากจุดนั้นมารู้ตัวได้สติอีกทีก็ยืนอยู่หน้าประตูห้องแล้ว เหตุการณ์ในคืนนั้นทำเอาผมหวาดกลัวมากถึงมากที่สุด เพราะตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน หรืออาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นผมดวงตก พอเช้ามาผมพยายามเดินเข้าเดินออกจากห้องเพื่อมองหาชายเจ้าของรถเก๋งคันนั้น เมื่อไหร่เขาจะมาจนแล้วจนรอบประมาณเที่ยงกว่าๆเขาก็เดินลงมา ผมตัดสินใจออกไปพูดกับเขาตรงๆเลยว่า พี่ครับ รถรถพี่มีผีนะ ผมเจอมาสองสามวันแล้ว ชายเจ้าของรถถลึงตาใส่ผม ถึงตอนนี้ผมต้องผงะถอยออกมาก่อนก้าวหนึ่ง เพราะกลัวว่าเขาจะไม่พอใจที่ผมพูดไปแบบนั้น เขาเดินดุ่มๆเข้ามาหาผม ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า จริงเหรอ พี่ก็เจอ น้องมาดูนี่สิ ผมกลืนน้ำลายเฮือกก่อนจะเดินตามเข้าไป จากนั้นเขาก็ไขประตูรถแล้วเปิดประตูฝั่งคนขับ โอ้โห มีแต่เส้นผมครับ และเป็นเส้นผมจริงๆที่สามารถจับต้องได้เลย เหลือเชื่อมากๆพี่เขายังบอกอีกว่าเขาลงมากวาดแบบนี้ทุกวัน เมื่อไหร่ที่เขาออกจากรถพอกลับมาเปิดดูอีกทีก็จะเจอเส้นผมแบบนี้ทุกครั้งทุกวัน สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้กับภาพที่ผมเห็นเมื่อคืน มันยิ่งทำให้ผมกลัวหนักเข้าไปอีก พี่เจ้าของรถก็เลยเล่าให้ฟังว่า เนี่ย รถคันนี้ พี่ซื้อต่อมาจากเพื่อน ตอนนี้เพื่อนพี่เขาไปอยู่เมืองนอกแล้ว เขาทะเลาะกับแฟนอย่างรุนแรงเรื่องชู้สาว จนทำให้เธอประชดอย่างหนักเอามีดมาตัดผมตัวเองแล้วก็นั่งร้องไห้อยู่ในรถนั่นแหละ แต่ด้วยความขาดสติเธอขับรถออกมาจากบ้านอย่างเร็ว ขับไปจอดอยู่ข้างทางแล้วใช้ปืนจ่อขมับยิงตัวตาย ผมช็อกหนักเลยครับ พี่เขาบอกว่าตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เพิ่งมารู้เอาตอนหลัง ผมก็เลยถามพี่เจ้าของรถว่า พี่รู้แบบนี้แล้วพี่ไม่กลัวหรอ เขาก็ตอบกลับมาด้วยประโยคสั้นๆพร้อมกับน้ำเสียงที่เรียบเฉยว่า กลัวสิ แต่ของมันต้องใช้ เรื่องราวทั้งหมด ก็มีประมาณนี้แหละครับ
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้เล่าเรื่องผีในสไตล์อาจารย์มดบางแพต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนอนหลับฝันดีอย่าเจอผี ก็แล้วกัน